สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็กลับเจอกันอีกครั้งนึงนะครับ เมื่อกี้เราก็ไป แวะร้านน้าหนึ่งมานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผม อ่าเราจะไป ไปบ้านน้านุ้ยนะครับ เป็นบ่อที่อ่าน้านุ้ยที่บ้านเขาปล่อยปล่อยไว้นะครับ ก็เราวันนี้เราจะไปแบบตก เล่นนะครับ ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับ ก็ ไปตกเอาสนุกสนุกนะครับบรรยากาศเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็ออกหมายไกลๆไม่ค่อยได้นะครับ หมายธรรมชาติก็ไม่ค่อยจะมี ผลงานที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ ก็เดี๋ยว เราไป บ้านน้านุ้ยนะครับแล้วเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์อะไรกันแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับไปดูกันว่า วันนี้เราจะมีผลงานไปฝากเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บาย ลองฝีมือกันนะนุ้ยซะหน่อย ไอ้เหี้ยกูอ่อยตรงนี้มึงไปตกตรงนู้น
มาซี่เจอเบ็ด
เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้มาวาง เหยื่อดิ
เจอคันบ้าน คันบ้าน รอบไม่มี โอ้
วิธีวิธีชาว วิธีชาวบ้านนะ มันต้องใช้ด้วยเหรอวะลอง
รอ
เฮ้ย แม่งมันขึ้นตรงเนี้ย
หัวก็ปลาดุกนี่ ไม่เห็นว่าเขาตก เนี่ย ตกสปิว เชี่ยเขาตกตรงเนี้ยข้างเนี้ย
เฮ้ยปลาบ้านมึงไม่เคยแดกขนมปังจริงไว้เฮีย
เออ
ปลาเต็มบ่อ นี่ขึ้นนี่นี่นี่ เบ็ดเบ็ดจิ้มหัวเลย <laughs>
ปลาไม่จ้างถึงสิบ
อืม มันไม่เคยกิน
มันยังมีขายอยู่หรอเพราะว่ามันก็ขายแล้วเห็นไม่ใช้แต่ลำมันใช้แบบ
โอ้โห
ลำน้ำลำน้ำแตกลำระเบิด
บานเบียงไปหมด นั่นนั่นนั่นทุนเด้งเด้ง ไปเว้ย โอ้ยป่าอะไรวะป่าอะไรวะ ป่าอะไรวะแต้มแรกแต้มแรกมาเว้ย เฮ้ยตะเพียนโหตะเพียนใหญ่ด้วย
ใหญ่ เอาอีกไหม เพียงใส
เพียนใหญ่เพียนใหญ่ แต้มแรกมาแล้วครับนี่ นึกว่ามันจะไม่กินขนมปังซะแล้ว สวยๆมาเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวให้น้านุ้ยเอา สวิงแป๊บนึงนะครับ
เปลี่ยนไปใส่
เดี๋ยวทุนห่างหัก นำไปก่อนหนึ่งแต้ม หาไม่หาไม่
เชื่อเลย
เฮ้ยถอย
อย่างนิ่มๆเนี้ย
ว่า เล่นอยู่ เอ้ยไปแล้วนานุ้ยนานุ้ยไปแล้ว
นี่ฮะวัดดุ
<laughs> ยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลยปลาดุกโอ้โห แม่นี่ตัวกำลังย่างเลยฮะ
โอ้โห
ใส่กำลังย่างเลย
โอ้โห มันยิ้มเหรอแค่นี้
แหม ใครบอกปลาไม่กินขนมปังมาเถอะ
เออ
เฮ้ยเอาอ๋อใช่กูยกนะ ไม่ของกูไปแล้ว
เก็บปากบนด้วย
จริงไหม
เออแต่วันนี้ขนาดว่าไม่ได้ไอ้นี่เป็นนานนะนี่นะ
โคตรโหด
เออ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแรดจริงๆด้วยโอ้โดนแล้วไอ้แรด เย้ยเอาแล้วไง เฮ้ยดูท้องดำปื้อเลยอ๋อมัน มันกินแล้วมันคุดไงเลย โอ้ใหญ่ด้วยชิบหายแล้ว นุ้ยต้องช่วยกูแล้วล่ะ ดูดิ ใหญ่ด้วยครับตัวนี้
ไอตัวเมื่อกี้แหละ
เออที่มันลอยลอยหัว ขนาดเอานิ้วแย่เอาไม้เอาเบ็ดแย่ไปแล้วมันยัง กินเลย อึ๊บ เย่ โอ้ นั่นหนุ่ยยังปลาเล็ก ดูปลากูดิ
โอ้
เดี๋ยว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 
รับแขกหน่อย
เฮ้ยเฮีย
นี่ติดเสา
เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยไปแล้วไอ้ ปลาแรดแล้วปลาแรดแล้วมึง โดนละ
ปลาดุกเว้ย
ปลาดุกไอ้ดุกแล้ว เอ้ยมึงกวนทุ่นกู น้อยแม่งรอดแต่ปลาดุกไปอ่ะ ช้อนป่ะ
แค่นี้เองโอ้
ใส่ใหญ่ ไหน มึงได้ปลาดุกแล้ว ปอปลาดุกมาฮะ
แน่นอน
ดูอ่อยไปแม่งขึ้นเป็นฟองฟองเลยนะ
เออแต่มันไม่แดกอ่ะ
พวกมันปลาเล็กก็มันกินเหยื่อแตกๆ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ปลาแรดอีกแล้ว
เรื่อย
เอาอีกแล้วปลาแรดโอ้ยใหญ่ด้วยตัวนี้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยไปได้มันเอาใหญ่ด้วย โอ้โหดูมันขุดน้ำดำเลย
เฮ้ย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 
ขาดไหมขาดไหม
ขุดแล้ว
ขาดไหม
อ่อนเนื้อเนี่ยไปนู่นแล้วปลาไปนู่นแล้ว
เฮ้ย อยู่นี่อยู่นี่
กลับแล้ว
โอ้ย ปวดน้ำบาเลยตัวนี้โอ้โหใหญ่ใหญ่ปลาแรดปลาแรดใหญ่ โอ้ยเบิ่มมาเลย ขันถ้าเอาไม่อยู่เว้ยหกสิบสอง โอ้โหดูมันตั้งลำได้ไปเลยเว้ย ใส่หน้าแค่สี่ปอนด์นะเลี้ยงไว้ก่อน
ตกปลาบ้านเพื่อน
<laughs> สนุกจังเลยปลาบ้านเพื่อน
นี่นี่มีเดียบอลบ้านเพื่อนนี่ตกปลาบ้านเพื่อน
ใช่
ก๊อก
สนุกจังเลยโอ้ยเนี่ยขาด จริงๆ เพราะมีรอยในตัวเมื่อกี้แล้ว <laughs> ขาดไปแล้วเรียบร้อย เอาสายสี่ปอนด์ ไม่อยู่ ไม่ไหวครับขาดรอบนี้
ถ้ากินคันนี้ทำไงเนี่ย
เอาพอขำๆพอแล้วกันนะครับวันนี้ <laughs> ปลาบ้านน้านุ้ย อะไรนะตกปลาบ้านเพื่อน ตกปลาบ้านเพื่อนมันบ้านเพื่อนนะครับ <laughs> น้านุ้ยเขาเหงาอยู่คนเดียว อย่างนี้แหละ สดๆอีก ขายของเก่ง <laughs> โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ